บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือบันทึกแห่งแรงบันดาลใจจากมหาวิทยาลัยบ้านนอก โลกแห่งการเรียนรู้ที่ไร้ขีดจำกัด มหาวิทยาลัยบ้านนอก โลกแห่งการเรียนรู้ที่ไร้ขีดจำกัด พร้อมที่จะถ่ายทอดเรื่องราว ความรู้และประสบการณ์ ผ่านกลุ่มกิจกรรมต่างๆ ให้แก่คนในชุมชนและผู้ที่สนใจ ได้นำไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด
ให้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปปรับใช้ชีวิตคุณจะมั่นคง เหมือนประสบการณ์ที่มหาวิทยาลัยบ้านนอก และเราก็มีความสุขและมั่นคง พร้อมจะถ่ายเทประสบการณ์ให้กับสังคมในรูปแบบ การจัดการความรู้แบบมหาวิทยาลัยบ้านนอก โลกแห่งการเรียนรู้ที่ไร้ขีดจำกัด
ในมหาวิทยาลัยบ้านนอกได้จัดตั้งกลุ่มสื่อชุมชน เพื่อทำหน้าที่ในการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสาร กิจกรรมต่างๆในชุมชน ให้เป็นที่รู้จักต่อสาธารณชนมากยิ่งขึ้น
ผมคิดว่าสื่อเป็นอีกทางเรื่องหนึ่งที่ทำให้ทุกคนเข้าถึง แล้วก็เอาเรื่องราวของเราที่ที่ทำอยู่ ที่กลุ่มต่างๆที่มีอยู่เนี่ยออกสื่อให้ทุกคนได้รับทราบกันมันก็มีผลดีมากที่พอใจ
จากการร่วมมือร่วมใจของคนในชุมชน ช่วยกันคิด ช่วยกันทำ เทน้ำใจใส่ทุกกิจกรรม ทำให้มหาวิทยาลัยบ้านนอก กลายเป็นแบบอย่างแห่งโลกการเรียนรู้ สังคมอุดมปัญญาอย่างแท้จริง
สิ่งที่ได้แน่ ๆ เลยคือ ความมั่นคงในอาชีพ แล้วอยู่ได้จริงในชีวิตประจำวัน ไม่ต้องการเป็นชุมชนที่มั่งคั่ง แต่ต้องการเป็นชุมชนที่มั่นคง
ไทยเบฟขอบันทึก มหาวิทยาลัยบ้านนอก โลกแห่งการเรียนรู้ที่ไร้ขีดจำกัด เพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจสู่สังคมไทย บริษัท Thaibeverage จำกัดมหาชน